สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบเจ็ดตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบเจ็ดตุลาคมครับเลขห้าตัวออกเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหก เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหกเลขสามตัวบนออกแปดเจ็ดหก แปดเจ็ดหกเลขสองตัวบนออกเจ็ดหก เจ็ดหกเลขสองตัวล่างออกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบเจ็ดตุลาคมครับเลขห้าตัวออกเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหก เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหกเลขสามตัวบนออกแปดเจ็ดหก แปดเจ็ดหกเลขสองตัวบนออกเจ็ดหก เจ็ดหกเลขสองตัวล่างออกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบเจ็ดตุลาคมครับเลขห้าตัวออกเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหก เจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหกเลขสามตัวบนออกแปดเจ็ดหก แปดเจ็ดหกเลขสองตัวบนออกเจ็ดหก เจ็ดหกเลขสองตัวล่างออกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดฟังอีกครั้งนะครับ